ตักน้ำหาบน้ำนะครับ มีคุถังกระมังนะครับ หนุ่มๆสาวๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทั่วสารทิศทางในจังหวัดสิงห์บุรี หรือว่านะครับ อายุน่าจะ200 ปีขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากสำเร็จสมประสงค์ขอพรนะครับมานะครับ อันนี้หลายๆท่านนะครับ ไปชมด้วยกันนะครับ โอเค เขาเรียก หาบน้ำตักน้ำกันตักน้ำจากบ่อนู้นนะครับ บ่อที่บ่าวเดี๋ยวก็ จะพาไป นะแต่ละคน คือตั้งแต่ชาวบางระจันเมื่อ200-300 ปีที่แล้วนะครับ คือประมาณ200 กว่าปีนะครับ อยู่ที่อำเภอบางระจันนะครับ เห็นสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จเนี่ย ถ้าสำเร็จก็มาแก้บนนะครับ มีบ่อน้ำ3 บ่อนะครับ อันนี้บ่อน้ำตั้งแต่ชาวบางระจันนะครับเอาบ้านนาจะพามาชม บ่อน้ำ3 บ่อนะครับ แล้วก็เขาจะตักจากบ่อน้ำ3 บ่อนี้นะครับหาบน้ำตักน้ำกันตักน้ำจากบ่อนู้นนะครับ บ่อที่บ่าวเดี๋ยวก็ จะพาไป นะแต่ละคน จะพาไปชมบ่อใหญ่เลยนะครับ บ่อที่ ชาวบางระจัน ขุดไว้เมื่อประมาณสักน่าจะประมาณ200 กว่าปีที่ผ่านมา บ่อน้ำ มี3 บ่อนะครับ หลายคนมาบนบานศาลเก่าไว้นะครับ ทั้งกัมพูชาก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปกราบด้วยกันนะครับ จะพาไปชมบ่อใหญ่เลยนะครับ บ่อที่ ชาวบางระจัน ขุดไว้เมื่อประมาณสักน่าจะประมาณ200 กว่าปีที่ผ่านดูประมาณสัก200 กว่าปีแล้วนะครับสระแห่งนี้นะครับ กว้างขวางใหญ่นะครับ อันนี้คือมาจากจังหวัดอื่นๆในประเทศไทย นะครับ ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ หาบน้ำตักน้ำนะครับเพื่อที่จะ นะครับ อายุน่าจะ200 ปีขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากสำเร็จสมประสงค์ขอพรนะครับ จะพาไปชมบ่อใหญ่เลยนะครับ บ่อที่ ชาวบางระจัน ขุดไว้เมื่อประมาณสักน่าจะประมาณ200 กว่าปีที่ผ่านพา ไปที่บ่อใหญ่นะครับ มีทั้งพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆลุงป้าน้าอานะครับ อันนี้เก่าแก่มานะครับ อันนี้หลายๆท่านนะครับ ไปชมด้วยกันนะครับ โอเค เขาเรียก คือตั้งแต่ชาวบางระจันเมื่อ200-300 ปีที่แล้วนะครับ คือประมาณ200 กว่าปีนะครับ อยู่ที่อำเภอบางระจันนะครับ เห็นนะครับ บ่าวจะพาชมเลยนะครับ นี่คือสระเก่าแก่นะครับ ทุกคนตักน้ำมาใส่ตรงนี้นะครับ น้ำนี้ไม่เคยเหือดแห้งนะครับ สระ บางระจันน่าจะอายุเอาบ้านนาจะพามาชม บ่อน้ำ3 บ่อนะครับ แล้วก็เขาจะตักจากบ่อน้ำ3 บ่อนี้นะครับ คือตั้งแต่ชาวบางระจันเมื่อ200-300 ปีที่แล้วนะครับ คือประมาณ200 กว่าปีนะครับ อยู่ที่อำเภอบางระจันนะครับ เห็นตักน้ำหาบน้ำนะครับ มี คุถังกระมังนะครับ หนุ่มๆสาวๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทั่วสารทิศทางในจังหวัดสิงห์บุรีหรือว่าแล้วก็ จะพาไป นะแต่ละคน ตักน้ำหาบน้ำนะครับ มี คุถังกระมังนะครับ หนุ่มๆสาวๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทั่วสารทิศทางในจังหวัดสิงห์บุรี หรือว่าจะพาไปชมบ่อใหญ่เลยนะครับ บ่อที่ ชาวบางระจัน ขุดไว้เมื่อประมาณสักน่าจะประมาณ200 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้หลายๆท่านนะครับ ไปชมด้วยกันนะครับ โอเค เรียก ทุกคนก็มาขอพรจาก หลวงพ่อ ตรงนี้นะครับ วิหาร พระอาจารย์ธรรมโชติจะพาไปชมบ่อใหญ่เลยนะครับ บ่อที่ ชาวบางระจัน ขุดไว้เมื่อประมาณสักน่าจะประมาณ200 กว่าปีที่ผ่านจะพาไปชมบ่อใหญ่เลยนะครับ บ่อที่ ชาวบางระจัน ขุดไว้เมื่อประมาณสักน่าจะประมาณ200 กว่าปีที่ผ่านสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จเนี่ยถ้าสำเร็จก็มาแก้บนนะครับ มีบ่อน้ำ3 บ่อนะครับ อันนี้บ่อน้ำตั้งแต่ชาวบางระจันนะครับสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จเนี่ยถ้าสำเร็จก็มาแก้บนนะครับ มีบ่อน้ำ3 บ่อนะครับ อันนี้บ่อน้ำตั้งแต่ชาวบางระจันนะครับ มาจากจังหวัดอื่นๆในประเทศไทย นะครับ ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ หาบน้ำตักน้ำนะครับเพื่อที่จะ สระเก่าแก่นะครับ ทุกคนตักน้ำมาใส่ตรงนี้นะครับ น้ำนี้ไม่เคยเหือดแห้งนะครับ สระ บางระจันน่าจะอายุจะพาไปชมบ่อใหญ่เลยนะครับ บ่อที่ ชาวบางระจัน ขุดไว้เมื่อประมาณสักน่าจะประมาณ200 กว่าปีที่ผ่านสระเก่าแก่นะครับ ทุกคนตักน้ำมาใส่ตรงนี้นะครับ น้ำนี้ไม่เคยเหือดแห้งนะครับ สระ บางระจันน่าจะอายุประมาณสัก200 กว่าปีแล้วนะครับสระแห่งนี้นะครับ
มนุษย์ทั้งหลายทอ
กว้างขวางใหญ่นะครับ อันนี้คือตักน้ำหาบน้ำนะครับ มี คุถังกระมังนะครับ หนุ่มๆสาวๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทั่วสารทิศทางในจังหวัดสิงห์บุรี หรือว่า พอๆกับชาวบางระจันเลยนะครับ เห็นไหม คือตั้งแต่ชาวบางระจันเมื่อ 200-300 ปีที่แล้วนะครับคือประมาณ200กว่าปีนะครับ อยู่ที่อำเภอบางระจันนะครับเห็นกัมพูชาก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปกราบด้วยกันนะครับนะครับอายุน่าจะ200 ปีขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากสำเร็จสมประสงค์ขอพรนะครับมาจากจังหวัดอื่นๆในประเทศไทย นะครับ ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับหาบน้ำตักน้ำนะครับเผื่อที่จะนะครับ บ่าวจะพาชมเลยนะครับ นี่คือเขาบ้านนาจะพามาชม บ่อน้ำ3 บ่อนะครับ แล้วก็เขาจะตักจากบ่อน้ำ3 บ่อนี้นะครับสระเก่าแก่นะครับทุกคนตักน้ำมาใส่ตรงนี้นะครับน้ำนี้ไม่เคยเหือดแห้งนะครับ สระ บางระจันน่าจะอายุ พอๆกับชาวบางระจันเลยนะครับเห็นไหม บ่อน้ำ มี3 บ่อนะครับ หลายคนมาบนบานศาลเก่าไว้นะครับทั้งพา ไปที่บ่อใหญ่นะครับ มีทั้งพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆลุงป้าน้าอานะครับ อันนี้เก่าแก่พา ไปที่บ่อใหญ่นะครับ มีทั้งพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆลุงป้าน้าอานะครับ อันนี้เก่าแก่ประมาณสัก200 กว่าปีแล้วนะครับสระแห่งนี้นะครับ กว้างขวางใหญ่นะครับ อันนี้คือนะครับอายุน่าจะ200 ปีขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากสำเร็จสมประสงค์ขอพรนะครับ คือตั้งแต่ชาวบางระจันเมื่อ 200-300 ปีที่แล้วนะครับคือประมาณ200 กว่าปีนะครับ อยู่ที่อำเภอบางระจันนะครับเห็น ก็ ชมได้ตรงนี้นะครับขอพรจากตรงนี้นะหลวงพ่อ นะครับ สระเก่าแก่นะครับทุกคนตักน้ำมาใส่ตรงนี้นะครับน้ำนี้ไม่เคยเหือดแห้งนะครับ สระ บางระจันน่าจะอายุนะครับ บ่าวจะพาชมเลยนะครับ นี่คือ อะไรบ้างเขาตักน้ำเห็นไหม ตักน้ำมาเทมาอะไรใส่นิสระบางระจันนะครับอายุน่าจะ คือตั้งแต่ชาวบางระจันเมื่อ 200-300 ปีที่แล้วนะครับคือประมาณ200 กว่าปีนะครับ อยู่ที่อำเภอบางระจันนะครับเห็น ก็ ชมได้ตรงนี้นะครับขอพรจากตรงนี้นะหลวงพ่อ นะครับ มาจากจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยนะครับ ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ หาบน้ำตักน้ำนะครับ เพื่อที่จะหาบน้ำตักน้ำกัน ตักน้ำจากบ่อนู้นนะครับ บ่อที่บ่าว